รถครอบครัวชุดแต่งรอบคันค่ะ คันนี้นะคะ Mitsubishi Pajero Sport 2.4 GT Premium ค่ะ ขับเคลื่อน 2 ล้อนะคะ ปี 2020 จดทะเบียนการใช้งานปี 2021 ค่ะ คันนี้ไมล์เพียงแค่ 72,000 โลค่ะ การันตีสภาพเดิมกันอีกเช่นเคย คันนี้ลดราคาจากหน้าป้ายเข้ามาเพิ่มอีกนะคะ อยู่ที่ 969,000 ค่ะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 16,400 เครดิตดีนะคะ จัดยอดได้เต็ม ดันจัดฟรีดาวน์ได้ค่ะ คันนี้นะคะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น 2.79 และที่สำคัญค่ะ ผ่านการตรวจสภาพมาทั้งหมด 274 รายการเรียบร้อยแล้ว สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถติดตามได้ในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหนึ่งเพชรยนต์รถในช่องรถ Fortuner มือ 2 คัดเกรด คลิปนี้มานอกใจ Fortuner อีกแล้ว พาลูกค้าทุกท่านมารับชมกับ Mitsubishi Pajero Sport กันค่ะ คันนี้เครื่อง 2004 ค่ะ ขับมือเดียวนะคะ ไมล์ 70,000 โลเท่านั้น การันตีสภาพเดิมไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำ เล่มไม่มีชำรุดสูญหาย ไม่มีตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังกันอีกเช่นเคย คันนี้นะคะ เครดิตดีจัดดันยอดฟรีดาวน์ได้ได้ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 ด้วย ใครที่เป็นสาวก Mitsubishi Pajero Sport คันนี้ค่ะนะคะ ได้ชุดแต่งรอบคันนะคะ มีแหลกราวหลังคาให้เรียบร้อยแล้วด้วย เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะพาไปรับชมรอบๆคันค่ะ คันนี้ราคาลดจากหน้าป้ายมาด้วยนะคะ เหลือเพียงแค่ 969,000 จากราคาป้ายแดงอยู่1.5 ล้านนะคะ คันนี้การันตีสภาพเดิมหากนำรถออกไปเจอหลักฐานมีการตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังนำหลักฐานมาได้เลยเรายินดีซื้อคืนค่ะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะพาไปรับชมกับออปชั่นคันนี้นะคะ การันตีโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวในส่วนของตรงนี้นะคะ น้ำหนึ่งจะพาลูกค้าทุกท่านไปรับชมในเรื่องของเครดิตนะคะ ลูกค้าถ้าติดหรือกังวล ในเรื่องของเครดิตอยู่ในใจอย่าเก็บไว้ค่ะ ยกหูโทรหาสอบถามได้ที่ 096-198-4963 หรือว่า 095-486-4565 ค่ะ ตอนนี้น้ำหนึ่งอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์ค่ะนะคะ อยู่ที่เสรีไทย 68 แยกที่ 1 กรุงเทพมหานครค่ะ สามารถเข้ามาทดลองขับได้เข้ามาดูตัวรถได้ หรือว่าลูกค้าอยู่ไกลไม่สามารถที่จะจัดไฟแนนซ์ค่ะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้าน แล้วก็มีบริการส่งรถสไลด์ให้ด้วยนะคะ ลูกค้าอยากดูตรงไหนอยู่ไกล สามารถแอดไลน์ตามเบอร์โทรด้านล่างแล้วโทรหาน้ำหนึ่งได้เลย เดี๋ยวน้ำหนึ่งพาไปดูทุกซอกทุกมุมของตัวรถที่ลูกค้าต้องการเลยค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งพามาดูปาเจโร่คันนี้กันนะคะ มาเริ่มจากด้านหน้ากันก่อน คันนี้ได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ เป็นไฟ LED นะคะ ไฟ Daytime Running Light นะ แล้วก็คันนี้นะคะ ได้เป็นไฟ LED นะคะทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะแล้วก็ได้ ตัวเซ็นเซอร์รอบคันนะคะได้เซ็นเซอร์รอบคันได้กล้องรอบคันด้วยนะคะก็ตรงนี้นะคะก็จะเขียนว่า Pajero Sport ค่ะคันนี้เราปรับสภาพให้เรียบร้อยแล้วด้วยกระจังหน้าสีดำนะคะคุณลูกค้าค่ะการันตีสภาพเดิมค่ะนะคะก็ได้ชุดแต่งนะคะด้านหน้านะคะด้านข้างด้านหลังคือว่ารอบคันเลยนะคะนี่ให้ดูใกล้ๆให้ดูชุดแต่งใกล้ๆเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะสนใจยังไงสามารถเข้ามาดูเข้ามาทดลองขับได้ นี่ชุดแต่งดูเท่ๆพร้อมลุยได้ทุกสถานการณ์นะคะพร้อมลุยได้ทุกสถานการณ์คันนี้ค่ะในส่วนของภาษีน่าจะหมดเดือน7 67นะคะเราต่อให้ค่ะนะคะลูกค้าจัดไฟแนนซ์เราต่อให้แล้วก็ที่สำคัญค่ะมี QR code ตรงนี้นะคะที่แสดงว่าเรามีการตรวจสภาพรถคันนี้ให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วทั้งหมด274รายการด้วยกันมาดูในส่วนของแม็กแล้วก็ยางค่ะคันนี้นะคะก็ได้เป็นแม็กเดิมจากโรงงานนะคะแม็ก6ลูกโลโก้อยู่ตรงกลางชัดเจนค่ะคันนี้ได้เป็นยาง Bridgestone ปี 2020 แม็กขอบ 18 นิ้วนะคะดอกยางอยู่ที่263 265/60 R18 นะคะนี่เดี๋ยวมาดูในส่วนของซุ้มล้อใกล้ๆกันคุณลูกค้าค่ะใครที่เป็นสาวก Mitsubishi Pajero นะคะห้ามพลาดเลยนะคันนี้การันตีสภาพเดิมค่ะไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำนะคะสนใจยังไงสามารถเข้ามาทดลองขับได้คิ้วซุ้มล้อนะคะก็เป็นสีดำเนาะก็ได้ชุดแต่งด้านข้างค่ะกระจกมองข้างสีดำมาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะแล้วก็ติดคิ้วกันสาดให้เรียบร้อยด้านบนค่ะมีแหลกราวหลังคาคันนี้เราปรับสภาพเก็บงานให้ลูกค้ามาดูนะคะอยากให้เราเก็บตรงไหนแจ้งเราได้สันเหลี่ยมคมด้านข้างของตัวรถไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มค่ะนี่ให้ดูอ่ะมาดูโครงสร้างตัวรถที่เปิดนะคะเป็นสีดำนะคะนี่คือกุญแจของเขานะคะแล้วก็มีตัวกันรอยด้วยนะคะนี่ตัวกันรอย ดูในส่วนของโครงสร้างค่ะนะคะการันตีสภาพเดิมไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำนะคะคุณลูกค้าค่ะหากนำรถออกไปเจอหลักฐานมีการตัดต่อตัดแต่งนำหลักฐานมาได้เลยนะคะลูกค้ามั่นใจได้นะคะรถมือสองของทางเพชรยนต์หรือว่าที่น้ำหนึ่งรีวิวทุกรุ่นทุกคันการันตีสภาพเดิมค่ะนะคะคันนี้ขับมือเดียวนะคะนี่ให้ดูแผงประตูตรงนี้ก็มีตัวกันรอยนะคะ นี่เขียนว่า Pajero Sport พวกตัวน็อตนะคะตรงนี้เดี๋ยวน้ำหนึ่งล้างทำความสะอาดให้ก่อนปล่อยถึงมือลูกค้าลูกค้าไม่ต้องกังวลค่ะ นี่ มาดู ด้านหลังประตูด้านหลังกันบ้างโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมเลยนะคะ ตัวนี้นะคะรถครอบครัว7ที่นั่งนะคะของ Mitsubishi Pajero 2.4 GT นะคะ Sport premium ค่ะคุณลูกค้าค่ะ นี่ ให้ดูชุด ให้ดูโครงสร้างนะคะตัว ช่วงล่างนะคะ คัสซีสวยๆช่วงล่างแน่นๆนี่ค่ะ แม็กเดิมนะคะได้เป็นแม็กเดิมจากโรงงานเลย ได้ชุดแต่งรอบคันค่ะคุณลูกค้าค่ะสปอยเลอร์ด้านหลังค่ะนะคะสีดำ มีเซ็นเซอร์นะคะ แล้วก็กันชนท้ายก้มต่ำดูสักนิดหนึ่งให้ดูช่วงล่างก่อนปล่อยนะคะเดี๋ยวเราใส่ยางอะไหล่นะคะอุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงเราใส่ให้ครบเลย นี่ ด้านท้ายก็ดูแต่งดูสปอร์ตนะคะ มีเซ็นเซอร์นะคะ เซ็นเซอร์ถอยด้านหลัง ให้ครบครัน มีกล้องถอย ที่ปัดน้ำฝนด้านหลังค่ะนะคะระบบไล่ฝ้า ไฟเบรกดวงที่3นี่ค่ะ ให้ดูด้านท้าย สนใจเข้ามาทดลองขับได้นะคะ ไฟด้านท้ายค่ะ ไม่มีรอยแตก สภาพตัวรถ สภาพเดิมนะคะคุณลูกค้าค่ะ นี่ ด้านท้ายนะคะเป็นไฟฟ้า ด้านท้ายเป็นไฟฟ้า นี่ค่ะ มีแผ่นยางรองนะคะอุปกรณ์ดูสิยังอยู่ในถุงพลาสติกอยู่เลยนะคะอุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงเราก็จะใส่ให้ครบนะคะอยู่ตรงนี้นี่ด้านข้างเนี่ยค่ะ อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงนะคะใส่ให้ครบ ส่วนด้านท้ายนะคะถ้าจะเก็บสัมภาระเนี่ยค่ะก็ดึงพับนะคะก็ห้องเก็บสัมภาระถ้าสองฝั่งนะคะก็ถือว่ากว้างเก็บสัมภาระได้กว้างเช่นเดียวกันอันนี้ถ้าเป็นเบาะข้างหลังนะคะก็จะนั่งประมาณนี้นะคะนี่ ปาเจโร่ก็ถือว่ากว้างเช่นเดียวกันรถ7ที่นั่งค่ะคุณลูกค้าขาดูแอร์นะคะเพดานมีไฟด้านหลังด้วยนะคะในส่วนของตัวน็อตนะคะเนี่ยค่ะน็อตสภาพน็อตเดิมสวยค่ะนะคะเราปรับสภาพให้ทุกคันสามารถเข้ามาทดลองขับได้เข้ามาดูตัวรถได้ค่ะนะคะคันนี้ 969,000 ถ้าป้ายแดงจะอยู่ที่ 1.5 ล้านนะคะ 969,000 ค่ะเครดิตดีดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น 2.79 นะคะอยู่ที่เครดิตลูกค้าด้วยแล้วก็คันนี้นะคะจะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 16,400 ค่ะคุณลูกค้าค่ะนี่ด้านหลัง การันตีสภาพเดิมเลยนะคะหากนำรถออกไปเจอหลักฐานน้ำหนึ่งแจ้งเลยว่าแจ้งมาได้เลยนะคะเรายินดีซื้อคืนนี่ อันนี้คือเป็นท้ายไฟฟ้าอันนี้นะคะล็อกนี่เขาก็จะล็อกอยู่ประมาณนี้ มีตัวล็อกนะคะแล้วก็ตัวนี้ ก็จะดันขึ้นไปเหมือนเดิม นี่ค่ะ ได้ท้ายไฟฟ้านะคะอ่ะนี่ มาดูด้านข้างฝั่งนี้กันบ้างค่ะคุณลูกค้าขา สันเหลี่ยมคมด้านขวาฝั่งนี้ฝั่งคนขับนะคะ นี่ สันเหลี่ยมคมไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มค่ะการันตีสภาพรถสวยเดิมค่ะชุดแต่งรอบคันดูเท่ดูสปอร์ตสมกับชื่อ Mitsubishi นะคะ Pajero Sport Premium นะคะ 2.4 นะคะนี่อ่ะมาที่เปิดด้านนอกนะคะสีดำนะคะที่เปิดด้านนอกเป็นสีดำภายในนะคะก็คุมโทนสีดำค่ะคุณลูกค้าค่ะได้เป็นเบาะหนัง ได้เป็นเบาะหนังทรงสปอร์ตนี่ค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็มีช่องใส่แก้วน้ำนะคะ มีจอกลางด้วยนะคะมีจอกลางด้วยค่ะนะตรงนี้ก็เป็นจอกลางนะคะ เพดานนะคะโปร่งโล่งนั่งสบายค่ะนะคะเหมาะกับเดินทางไกลๆหลายๆคนที่ชอบเที่ยวเป็นแบบครอบครัวนะที่ชอบเที่ยวกันแบบครอบครัวกระเป๋าใส่เอกสารนะคะมีทั้งสองเบาะเลยนะคะแล้วก็ช่องตรงนี้ก็มี ปลั๊กเสียบไฟนะคะนี่ ก็มีพรมให้เรียบร้อยค่ะคุณลูกค้าค่ะ มาดูฝั่งนี้กันบ้างด้านหน้าฝั่งคนขับค่ะ นี่ ลูกเล่นคันนี้นะคะ เบาะทรงสปอร์ตค่ะเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ8 speed นะคะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยมีฟังก์ชันนะคะรู้สึกว่าฟังก์ชันจุใจมากๆเลยนะคะที่พวงมาลัยนะคะรับสายบลูทูธโทรเข้าโทรออกค่ะฟังก์ชันเยอะมากนะคะเนี่ยค่ะก็มีลูกเล่นนะคะ เชื่อมต่อกับวิทยุได้นะคะแล้วก็มีเป็นระบบนะคะก็คือเปลี่ยนเกียร์อัตโนมัตินะคะที่พวงมาลัยนี่นะคะ มี paddle shift ด้วย เนี่ยค่ะเป็นปุ่ม push start นะคะเป็นปุ่ม start stop นะคะ นี่มี parking sensor มีระบบนะคะ กันลื่นไถลนี่ก็เป็นไฟกระจกเป็นกระจกไฟฟ้าออโต้กันหนีบด้วยนะคะทั้ง4บานเลยที่เปิดด้านในเป็นโครเมียมค่ะตรงนี้ก็ตกแต่งด้วยวัสดุสีเงินนะคะ นี่อันนี้จะเป็นหนังนะคะตรงนี้ก็เป็น พลาสติกนะคะคุณลูกค้าค่ะ การันตีสภาพเดิมกระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้าค่ะนี่หน้าจอนะคะ แอร์นะคะก็เป็นแอร์แบบแยกซ้ายอิสระซ้ายขวาด้วยนะคะและที่สำคัญนะคะเป็นแอร์แบบ nanoe นะคะก็คือช่วยในเรื่องของ ดับกลิ่นนะคะ ดักจับพวกแบคทีเรียด้วยนะคะคันนี้นี่ แล้วก็ได้เป็นกระจกมองหลังเป็นออโต้นะคะ มีที่ใส่แว่นตามีไฟ อ่านแผนที่ด้านหน้านะคะจอกลางมีไฟตรงกลางค่ะคุณลูกค้าค่ะ นี่แล้วก็มีกระจกแต่งหน้านะคะมีพร้อมเปิดมามีไฟให้เรียบร้อยเลยนะคะฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ เปิดมาก็มีไฟให้ด้วย มีหน้าจอบันทึกภาพด้วยค่ะคุณลูกค้าสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะสามารถโทรเข้ามาได้ค่ะ 0961984963 ค่ะนะเลขไมล์อยู่เพียงแค่ 72,902 โลนะ70,000 โล 72,000 นี่ค่ะ นี่โปรดอ่านข้อมูลเหล่านี้ ก็หน้าจอเป็นทัชสกรีนนะคะ มีระบบนำทาง Navigator ค่ะ นี่เข้าโหมดกล้องถอย มีกล้องรอบคันเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะนะคะ สนใจยังไงนะคะ ก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ 0961984963 หรือว่า 0954864565 ค่ะ รุ่นนี้คันนี้นะคะ ลูกเล่นเยอะมากๆเลย ไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้างดีกว่าค่ะ ไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากัน Mitsubishi Pajero นะคะ 2.4 GT Sport Premium 969,000 จากราคาเดิมนะคะ คันนี้นะ จากราคามาแรกๆนะ อยู่ที่1,100,000 ลดลงมาเหลือ9ล้าน999,000 แล้วตอนนี้ลดเหลือ 969,000 ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ นี่ อันนี้คือห้องเครื่องด้านหน้า ลดลงมาอีกค่ะ อันนี้ก็ได้เป็น แบตนะคะ เราจะดูแลในส่วนแบตเตอรี่ น้ำมันเครื่องให้นะคะ สนใจยังไงนะคะ ก็สามารถยกหูโทรหาสอบถามได้เลยค่ะ นี่ให้ดูห้องเครื่องด้านหน้า เนี่ยค่ะ ด้านข้าง นี่นะคะ พวกรอยเมคอัพต่างๆ ไฟด้านหน้าไฟเดิมค่ะ คุณลูกค้าค่ะ สามารถเข้ามาทดลองขับเข้ามาดูตัวรถได้นะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ค่ะ ถนนเสรีไทย 68 แยกที่ 1 กรุงเทพ คันนี้นะคะ181 แรงม้านะคะ 181 แรงม้า 4 สูบนะคะ 16 วาล์วค่ะนะการันตีสภาพเดิม ดูตัวน็อตค่ะ นี่ รอยเมคอัพเดิมๆนะคะ แผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงก็ยังคงสภาพเดิมสวยเนี่ยค่ะ รอยเมคอัพต่างๆ ตัวน็อตมอกนะคะ อยู่ครบชัดเจนค่ะ คุณลูกค้าค่ะนะเดี๋ยวเราล้างทำความสะอาด ให้นี่ Mitsubishi Pajero ค่ะนะคะ สนใจรายละเอียดยังไงก็สามารถยกหูโทรหาสอบถามน้ำหนึ่งได้เลย มีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้าน มีบริการส่งรถสไลด์ให้ด้วยนะคะ เอาล่ะคลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อน จะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ